โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันหก หัวข้อของมูร์ลีก็คือ ให้เผาหางสำนึกฉัน ด้วยตัปปัสเซียที่เข้มข้น ตัปปัสเซียภูเขาไฟ แล้วจงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมอยู่กับบัพดาดา เพียงเท่านี้ ความสมบูรณ์พร้อมก็จะเข้ามาใกล้ได้ วันนี้บัพดาดา นายของสมบัติอันไม่เสื่อมสลาย ไม่มีขอบเขต กำลังดูบัญชีสะสมของลูกๆ ที่สมบูรณ์พร้อมของท่านในทุกๆที่ ท่านกำลังดูบัญชีสามชนิด หนึ่ง บัญชีสะสมของรางวัลอันสูงส่งของลูกๆ ผ่านความพยายามของตัวลูกเอง สอง บัญชีพร ผ่านความพึงพอใจ ในการที่จะคงอยู่อย่างพึงพอใจตลอดเวลา และทำให้คนอื่นพึงพอใจ สาม บัญชีบุญของงานรับใช้อันไม่มีขีดจำกัด งานรับใช้ที่ไม่เห็นแก่ตัว ที่ลูกทำด้วยความคิด คำพูด การกระทำ ความสัมพันธ์ และการติดต่อของลูก ลูกๆทั้งหลายยังจะต้องตรวจสอบ สามบัญชีนี้ของลูก ลูกนั้นได้สะสมไว้ในบัญชีทั้งสามเหล่านี้มากเท่าไหร่ สัญลักษณ์ไม่ว่าลูกนั้นจะมีการสะสมสิ่งใดหรือไม่ก็คือการอยู่อย่างเป็นตัวของความพึงพอใจกับทุกๆคน และกับตัวลูกเอง ให้มีความปรารถนาดีและความรู้สึกที่บริสุทธิ์อยู่เสมอกับทุกๆคน และมีประสบการณ์กับสภาพของการอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา และมีโชคแห่งความสุข ดังนั้นตรวจสอบลูกนั้นมีประสบการณ์ในอาการของบัญชีเหล่านี้ทั้งหมดไหม กุญแจของการสะสมบัญชีเหล่านี้ทั้งหมดก็คือการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือ ถ่อมตน ไม่เห็นแก่ตัว ให้ตรวจสอบตลอดเวลา ต่อมาลูกรู้จักจำนวนของกุญแจไหม จำนวนของกุญแจคือสามจุด สามจุด หนึ่ง จุดของดวงญาณ สอง จุดของพ่อ สาม จุดของการใส่ฟูลสต็อปกับละคร ลูกๆทั้งหลายมีกุญแจเหล่านี้ไม่ใช่หรือ ลูกเปิดสมบัติของลูกแล้วก็มองดูมันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆใช่หรือไม่ หนทางที่จะเพิ่มสมบัติเหล่านี้ขึ้นมาได้ก็คือการมีความมุ่งมั่น เมื่อลูกนั้นมีความมุ่งมั่นต่อมาในงานต่างๆ ลูกจะไม่คิดถึงไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม สภาพของความมุ่งมั่นก็คือมันได้ถูกทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ประทานและเป็นผู้ประทานโชคและจบสิ้นความอ่อนแอทั้งหมดของลูกโดยการบริจาคมัน ในหนทางของการกราบไหว้บูชาพวกเขามีระบบ เมื่อลูกนั้นขาดสิ่งใด ลูกก็จะถูกขอให้บริจาคสิ่งนั้นในทุกๆสิ่ง โดยการบริจาคของลูก รูปแบบของการให้ก็จะมาเป็นรูปแบบของการได้รับ ดังนั้นเพื่อที่จะจบสิ้นความอ่อนแอต่างๆ จงเป็นผู้ประทานและเป็นผู้ประทานโชค ถ้าลูกเป็นเครื่องมือที่จะค้ำจุนคนอื่น และให้สมบัติของพ่อกับพวกเขา ความอ่อนแอต่อมาก็จะออกไปได้โดยอัตโนมัติ ให้สันสกาที่เต็มไปด้วยพลังของผู้ประทานและผู้ประทานโชคปรากฏออกมา แล้วสันสกาที่อ่อนแอของลูกนั้นก็จะจบสิ้นไปโดยอัตโนมัติ คติพจน์ให้ร้องเพลงสรรเสริญโชคอันสูงส่งของลูกตลอดเวลา ไม่ใช่ความอ่อนแอของลูก อัจฉะ โอมจานติ